Once again.
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Hong Saiwow Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป deck profile กันอีกแล้วนะครับ เป็น deck profile คาเงโร่ สาย Dragonic Overlord Premium นั่นเองครับ ก็เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มที่เกรด3แล้วกันนะครับ โอเค เก็บก่อน เริ่มกันที่เกรด3เลยแล้วก็ตัวเริ่มก่อนได้ตัวเริ่มผมใช้เป็น Wizard Soldier Conro นะครับผม skill บอกว่า Counter Blast 1 sac ตัวเองนะครับ เปิดเอ้ยไม่ใช่เปิด search หาเกรด1กี่ใบเอ้ย1ใบขึ้นมือนะครับผม แค่นั้นเลยไม่มีอะไรก็ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าหาได้จริงๆ ควรที่จะใส่เป็นคอนโรนะครับผม เกรด3ตัวต่อไป เป็นตัวหลัก ก็เป็นตัวเติมกิฟใน deck นี้นะครับผม Dragonic Overlord นั่นเอง ใส่ไป4ใบ เกรด3ตัวต่อไป เป็นของใหม่นะ BT01 บอกเลยร้อนๆ สดๆร้อนๆ ใส่ติดไว้3ใบ ไม่ใช่ถ้าปิดนะ ตัวนี้ปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีกิฟขาดมีอะไรกันนะ ถ้าเราเล่นพรีเมียม เอาไว้กดดันมากกว่า Dragonic Waterfall นะครับ ใส่ไป3ใบ ต่อไปเป็น ตัวไร้รองนะครับ ถ้า Dragonic Overlord นี่ไม่ขึ้น สามารถไร้เป็นตัวนี้ได้ The Destiny นั่นเอง skill ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ เป็นตัวเก่า ใส่ติดไว้3ใบนะครับ คือตัวหลักอะยังไงก็ต้องเป็น Overlord ตัวนี้นะครับผม ยังไงก็ต้องเป็น Overlord ตัวนี้เพื่อ ride เอากิฟนะ ride เอากิฟและเอา Waterfall ride เอากิฟได้อีก ก็คือเราจะ ใช้ตัวที่เล่นกับกิฟจะเป็นส่วนใหญ่นะพรีเมียมผมจะจัดแบบที่เล่นง่ายๆนะ คือไม่จำเป็น คือ stride ก็ได้ แต่ไม่ stride ก็ดีนะ ประมาณนี้ โอเค เข้าใจตรงกัน เราไปดูที่เกรด2กันเลยนะครับ เกรด2ผมใส่เป็น ตัวใหม่อีกแล้วนะครับ ของ BT01 V BT01 นั่นเอง Berserk นะครับ Berserk Dragon โคตรเก่งนะครับตัวนี้ เป็นตัวแบก counter blast 1 soul blast 1 retire rear guard ของคู่แข่ง1ใบ แล้วถ้าอยู่ช่อง vanguard จะได้จั่ว1ด้วยนะครับผม ใส่ไว้เลย4ใบ ใส่เต็มไปเลยนะฮะ Berserk ต่อไปเป็นเนฮาเลมนะครับเนฮาเลม TD นะ เนฮาเลม TD ใส่ไว้3ใบ เนฮาเลม TD ใส่ เอาไว้เผาแถวหลังนะ เพื่อแบบ ตูดบางตัวแม่งน่ารำคาญนะครับ เก็บไว้เผานะ ต่อไปเป็นเนฮาเลม LD นะ เนฮาเลมตัวตีนั่นแหละ เป็นเฮเลนตัวตี ใส่ติดไว้3ใบนะ คือ list มันก็จะคล้ายๆกับเดิมนะแต่ว่า มันจะวิธีการเล่นอ่ะมันจะแตกต่างกันกับ ตอนที่ Destiny ออกใหม่ๆเพราะว่า Overlord อะ Overlord ที่เป็น Overlord V อ่ะมันเก่งนะฮะ คือมันเป็น ride แรกที่ดีนะ ก็เลยแบบว่า สามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างตัวต่อไปเกรดหนึ่งนะครับไปดูที่เกรดหนึ่งเลยเกรดหนึ่งผมใส่เป็นบรานะครับไม่ใช่บราเด็ก บานะบาเฉยไม่ใช่บรานะบา ใส่ไป3นะครับตัว retire ตัวบวกคีอันนี้ขอแนะนำเลยครับไม่ต้องใส่เยอะนะแค่แนะนำว่าถ้าเล่นได้ ก็จะเก่งอยู่ เอาไว้เล่นกับซีเกนเบิร์กนะ ใส่ไป2ใบ เล่นกับซีเกนเบิร์กได้นะเพราะ skill มันบอกว่ายัด3หรือสูงกว่านะ ถ้าผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะบอกได้ ต่อไปคอนโดครับตัวหงาย dam ใส่ไป2ใบพอสำหรับผมนะผมถนัดอย่างนี้ก็ใส่อย่างนี้เพราะว่า มันมีตัวที่ดีกว่าแล้วทุกคนก็น่าจะพอเดาๆได้เพราะ BT01 ออกแล้วครับนี่คือเอลโมนั่นเอง ใส่เอลโมไป3ใบนะ เอลโมเก่งมากนะเมื่อโดน retire ไม่ใช่เมื่อโดน retire เมื่อเห็น rear guard ฝั่งตรงข้ามโดน retire นะ ก็คือเอา retire ตัวเองหงาย dam 1จั่ว1นะครับ เป็นตัวที่คืนคอได้ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับเอลโม เกณฑ์หนึ่งอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายผมใส่เป็นทิ้งตายนะใส่ไว้1ใบเอาไว้เผื่อแบบสถานการณ์จำเป็นต้อง stride จริงๆเอาคอนโลมาเรียกนะ โอเค ไม่มีอะไรมาก ต่อไปเราไปดูกันที่เอ้าเกณฑ์หนึ่งยังไม่หมดนะทุกคนผมลืมนกฟินิกไม่ใช่ฟินิกหรอกเนี่ยใส่ตัวนี้ไว้เอาไว้เก็บ Overlord นะ เพราะ Overlord มันต้องทิ้งมือก็คือเผื่อเราทิ้ง Overlord ไปแล้วก็เอานี้เก็บแล้วเอาได้จั่วด้วยนะ ลืมไปได้ไง โอเคเราไปดูกันที่เกรดศูนย์นะครับเกรดศูนย์ผมใส่เป็น คีหกดอหกนะ critical ก็เป็นคีหมื่นนะผมจะใส่คิวหมื่นหมดเลยนะ คือใครจะไปใส่คียัสโซเอ้ยใครจะไปใส่ดอยัสโซอะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่ทุกคนนะครับใส่ได้หมดนะ ที่คางิโร่ไม่ fix นะแต่ควรจะใส่เป็นคีหกดอหก เพื่อที่จะทำให้มัน คางิโร่เนี่ยเล่นไปเรื่อยนะ มือแม่งจะหายเว้ยทุกคน ถ้าเล่นไปแล้วมือแม่งจะหายเองมือแม่งจะหมด มึงจะไม่มีมือเหลือเลย <laughs> ก็คือใส่คีหกดอหกดีกว่าดอผมใส่เป็นดอ PG นะดอ PG ดอ PG 4 BT ออกแล้วน่าจะหาไม่ยากนะดอธรรมดา2นะดอธรรมดา2นี่ก็คือไม่ใช่ดอกระจกกระจอกดอ L ดอ TD นะดอ TD บวกหมื่นนะครับดอนี้ใส่เป็นดอบวกหมื่นหมดผมที่ผมใส่บวกหมื่นหมดนะเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้แหละ แล้วก็ฮิวนะฮิว4ฮิวใส่เป็นฮิว TD เหมือนกันนะเพราะว่ามันเพิ่งจะออกมาเนาะ โอเค เราไปดูกันที่ เราไปดูกันที่เกต G Zone กันดีกว่านะครับ G Zone อย่างที่บอกไปว่า deck นี้เป็น Premium ต้องมี G Zone อยู่แล้วนะครับ โอเค เราไปดู G Zone กันดีกว่า G Zone ใบแรกผมใส่เป็น The Perk นะครับ ยังเก่งอยู่นะสำหรับหลอด ยังเก่งอยู่นะครับ The Perk ใส่ไว้3ใบนะ ใส่ติดไว้ เอาไว้เป็นท่ากดดันเขานะ มันปิดไม่ได้หรอกครับ The Perk อะ เอาไว้กดดันง่ายกว่านะ แล้วก็ซิเกนเบิร์กนะครับ ซิเกนเบิร์กยังใส่อยู่นะ ยังเก่งอยู่ ซิเกนเบิร์กใส่3นะ ใส่ไว้เผื่อนะ แล้วก็ DS นะครับ DS นี่ใส่ติดไว้นะ เพราะว่ามันติด Overlord นะ มันเอาไว้เล่นกับ Overlord ได้นะ DS ใส่ไว้2ครับผม DS ใส่ไว้2แล้วก็ ตัวเปิดครับ ตัวเปิดจะมีอยู่2ตัวให้เลือกก็คือตัวบล็อก13นะ แล้วก็ Vortex ใส่ไว้2เหมือนกัน คือสมมุติเราเอาไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เราก็หงายนี่ แล้วถ้าเราเล่นไอ้ Vortex ถ้ามันฮิตเราก็หงายนี่เอานะ ใส่มาคู่หนึ่งนะ เผื่อ แล้วก็ เอาไว้เลือกใช้ตามสถานการณ์นะว่าเราอยากใช้ตัวไหนนะ แล้วก็ อันนี้คือ ถ้าใครมี ZR แนะนำให้ใส่ ZR นะ แต่ผมไม่มี ก็เลยต้องใส่ไอ้นี่แทนนะ จริงมันก็ไม่ได้ใช้หรอก ใส่มางั้นนะให้มันครบๆ จีกานะ ไปถึงจีกากันดีกว่า กิฟฟิน อุ้ย โทษครับ ขออภัยครับท่านผู้ชม มือโดนกล้อง <laughs> กิฟฟินครับผม ใส่2 อย่าใส่เยอะ เปลือง counter blast แล้วก็ ต่อไปเป็นจีการ์ดไอ้นี่เก่งนะทุกคน จีการ์ดนี่เก่งมากนะ เอาไว้การ์ดพวกไดมงไดแมนได้นะ skill บอกว่า เวลาการ์ดไป counter blast 1ใช่ไหม ถ้า van ชน van นะ เราจะบวก 5,000 ตามช่องว่างของอีกฝ่าย บวกว่าง5ช่องก็บวกไป 50,000 เอ้ยไม่ใช่บวก 5,000 บวก 10,000 นะ ว่าง5ช่องก็บวกไป 50,000 นะ บ้าบอนะ เก่งนะ แล้วก็จิกาดเผาหลังนะ จิกาดเผาหลังใส่ติดไว้1ใบ ก็เนี่ยแหละ คาเงมันไม่ได้จัดยากอะไรนะ ทุกคนสังเกตของที่ผมใช้จัดใน deck เนี่ย คือมันจะหาได้ ไม่ยาก คือมันไม่ได้หา จะบอกว่าหาง่ายก็ไม่ใช่ แต่จะบอกว่า หายากเกินไป มันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ ทุกคนลืมอะไรหรือเปล่าครับ ผมบอกว่าเป็น Premium ใช่ไหม ยังไงก็ต้องมีกิฟต์เพราะว่าเป็น Overlord ใส่กิฟต์ไว้8ใบนะ กิฟต์ บอกไปก่อนเลยว่าใส่กี่ใบก็ได้ แล้วแต่เรา ให้มันพอใช้นะ ใส่8ใบนะของผม เพราะว่าเกรด3ผม มีกิฟต์ถึง7ใบแล้วนะ ใส่ Waterfall ไปด้วย ก็เลยใส่กิฟต์ไป8ใบ อันนี้มันก็กิฟต์ญี่ปุ่นนะ ไม่ได้จะโชว์นะ แต่ว่า อินดี้ไงอยากใส่ เห็นแม่งดำๆมันเท่ดีนะ โอเค โอเคครับผมทุกคนก็ Deck คาเงโร่ Premium ผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะ ก็มีแค่นี้แหละ เอาจริง คือทุกคนก็น่าจะหาได้กันหมดนะ เกือบหมดดีกว่า ใช้คำว่าเกือบหมดละกัน อาจจะไม่หมด แต่ก็อาจจะเกือบหมด ที่หายากๆหน่อยผมก็จะเป็นพวกคอนโรมั้ง แต่49มันออกมาแล้วนะ ทุกคนน่าจะหาได้แหละ คือถ้าหาได้มันก็ควรจะหาไว้นะคอนโรมันเกรดหนึ่งไอตัวเริ่มอะนะ มันเก่งนะ แล้วก็ GR Box 13 อย่าง The Perk นี่ผมไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่านะ แต่ไม่น่ายากแล้วมั้ง ผมว่านะ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำ list รอยอนกับโนวาอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรจะได้ลงก่อนกัน คือแล้วแต่ลมผมอะอยากลงอะไรก็ลงจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย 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 สวัสดีครับ